สวัสดีจ้าเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน วันนี้ยายบรรพามาไปเก็บผักแคเด้อ ไปเก็บผักแคกันพี่น้องว่าจะมีไหม ดูแสงอาทิตย์สวยงามมาก ตอนเช้าๆ ไปหาเก็บผักแคพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เก็บผักแคนำกัน ว่าจะมีไหม ดวงอาทิตย์งามบ่ ดวงอาทิตย์สวยงาม ดวงอาทิตย์สวยงามณตอนนี้ที่กาฬสินธุ์ ไปพี่น้อง เห็นต้นมันแล้ว เห็นต้นมันแล้ว มีดอกไหม มีดอกไหม โอ้ย มีดอกเยอะแยะเลย มีดอกเยอะแยะเลยพี่น้อง แสดงว่าเรามาก่อนเพื่อน เรามาก่อนเพื่อน โอ้โห โอ้โห เยอะเยอะเยอะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บผักแคนำกันเด้อ ที่บรรยากาศ มื้อนี้อากาศเป็นสีเย็นๆ คือฝนสิตกนี่ล่ะ นี่พี่น้อง หลายบ่ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ มาให้พี่น้องเบิ่งก่อน บรรยากาศรอบๆ นี่ มาเลย มาเก็บด้วยกันเลย บ่มีไผมาใจเย็นได้อะ ไม่มีคนมา รอบๆ บริเวณเก็บผักแค ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ตั้งใจสิมาเก็บผักแคเนาะ อ่อนซ้อนพี่น้อง ธรรมชาติสร้างให้ <laughs> บรรยากาศดีดี อยากให้พี่น้องมาเห็นเด้ ลมอ่อยๆ ลมอ่อยๆ เบิ่งต้นไม้ขนาดลมอ่อยๆบ่ <laughs> ลมอ่อยๆ มานั่งอยู่คันแทนา มาจอบผักแค <laughs> มีความสุขจริงเลย ท่านผู้ชมมาดู <laughs> ตอนเช้าเด้พี่น้อง ตอนนี้เพิ่งจะหกโมงแล้วเนี่ย อืม ผักแคป่าเด้นี่ ผักแคป่า บ้านตุกข่อยเอิ้นผักแคป่าเด้อนี่เด้อ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายบรรในเด้อพี่น้องทุกคน ขอบคุณมากเด้อที่มารับชม ขอให้มีความสุขและก็รวยรวยรวยจ้า